ครับ All New Chev ปี 13 รถบ้านเข้าใหม่เดิมๆ งวด 6,900 บาทตลอดสัญญา บ่เต็งบ่โตดบ่ตัดนะครับคันนี้เดิมสนิทครับผมจากโรงงานเลย ออกรถจบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียวกับเสี่ยยะจัดให้ครับผม ชมเลย All New Chevrolet Colorado 2.5 LT C Cab 4 ประตูนะครับ ปี 2013 แม็กซิ่งจัดให้ครับผมรอๆโอ้โห เลขไมล์120,000 130,000ครับกุญแจรีโมทเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผม รถบ้านเดิมๆครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับ สติกกงสติกเกอร์อยู่ครบครับผม เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมสนิทจากโรงงานดูดิ เดิมสนิทครับผมบอเต็งบอตดบอตัด กระบะไรนงไรเนอร์เดิมๆ จบ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มาโหลดทุกอาชีพ เสี่ยยะรับจบ0 บาทให้ครับพี่น้องครับผม เบิ้งห้องเครื่องหน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับ เครื่องแห้งๆเครื่องนิ่งๆ เครื่องเดิมๆ กับ All New Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 2013 379,000 เอาส่วนลดไป 20,000 บาทครับผม งวดผ่อน6,000 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา FC มัก FC ชอบ พิมพ์คำว่าสวย พิมพ์คำว่างาม พิมพ์คำว่าแจ๋วมา เสี่ยยะสิแจกเสื้อ FC แฟนเพจให้พี่น้องเด้อครับผม เจ้า